สวัสดีค่ะหมวยค่ะ
เติ้ลครับผมเจอกับเราสองคนอีกแล้ว วันนี้เรามีอะไรมานำเสนอท่านผู้ชมครับ
ค่ะก็ใกล้จะถึงเทศกาลลอยกระทงกันแล้วนะ คุณมีแผนไปที่ไหนมั้งยัง
โหทำงานยุ่งไม่ได้คิดเลย คุณมีที่ไหนแนะนำบ้างหรือเปล่าครับ
มีอยู่แล้วค่ะ วันนี้นะคะ พามาที่งาน River Festival สองพันสิบสี่ นะ สายน้ำแห่งวัฒนธรรมค่ะ มากำลอยกระทงบนโค้งน้ำเจ้าพระยาที่ยาวที่สุดเลยนะ ตั้งแต่สะพานพระรามแปดจนถึงที่เอเชียทีคค่ะ
ใช่ที่เขาบอกว่าขึ้นเรือโดยสารไปหกท่าโดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายเลยใช่ไหม
ใช่แล้ว
ว่าแต่หกท่านี้มีอะไรกันบ้างครับ
ค่ะ ที่แรกนะคะ เริ่มกันที่
ดื่มด่ำความงามตระการตาของวัดอรุณราชวราราม ราชวรมหาวิหาร ในยามค่ำคืน เพื่อรำลึกเรื่องราวและแหล่งภูมิปัญญาของชุมชนโบราณ ย้อนวันวานไปกับชุมชนตลาดท้ายวัด เพลิดเพลินไปกับของกินต้นตำรับ และการแสดงย้อนยุคแบบไทยๆ ชมความงามของวัดกัลยาณมิตร วรมหาวิหาร ในยามค่ำคืน พร้อมสักการะพระพุทธไตรรัตนนายก หรือหลวงพ่อโตซัมปอกง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองเรื่องการเดินทาง พร้อมทั้งเดินลอดซุ้มโขลนทวารหรือประตูสวรรค์ คลาคล่ำไปด้วยผู้คนในบรรยากาศยามค่ำคืนของวัดโพ วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ราชวรมหาวิหาร วัดคู่คนไทยที่ยูเนสโก ขึ้นทะเบียนจารึกวัดโพ เป็นมรดกความทรงจำของโลก ไหว้พระทำบุญ เดินเล่นตลาดโบราณ ชมการแสดงย้อนยุค ท่าเรือลอยกระทง และท่ารับนักท่องเที่ยว ประจักษ์ความงดงามของวัดประยุรวงศาวาสวรวิหาร วัดที่ยูเนสโกประกาศให้เป็นมรดกทางวัฒนธรรม พร้อมสนุกสนานกับงานวัด งานออกร้านอาหารสี่เชื้อชาติ สามศาสนาของชาวกุฎีจีน ผสมผสานวัฒนธรรม ไทย ฝรั่ง มุสลิม และจีน โดยร้านค้าชุมชนเจ้าตำรับ ที่อยู่เคียงคู่กรุงเทพมากกว่า สองร้อย ปี ยอดพิมานริเวอร์วอล์กคอนเซปต์มอเหนือคุ้งน้ำที่สวยที่สุดแห่งหนึ่งของเจ้าพระยา แนบชิดสายน้ำด้วยระเบียงทางเดินริมน้ำที่ทอดยาวถึง สามร้อย เมตร และแวดล้อมด้วยสถานที่ท่องเที่ยวทรงคุณค่าทางประวัติศาสตร์ของเกาะรัตนโกสินทร์
และที่สุดท้ายเราอยู่กันที่
ที่นี่เลยเอเชียทีคเดอะริเวอร์ฟรอนต์นะคะที่นี่ค่ะจะมีกิจกรรมต่างๆ
ครับ
บนเวทีกลางที่ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนมาให้ความบันเทิงนะ ทั้งแสงสีเสียงตั้งแต่หัวค่ำยันดึกเลยค่ะ
ครับผมและที่สำคัญใครมาเอเชียทีคนะ พลาดไม่ได้เลยที่จะมาถ่ายรูปสวยๆริมแม่น้ำเจ้าพระยานะ แต่ก่อนอื่นเนี่ยเราพาไปชมที่นี่กันก่อนดีกว่าว่ามีอะไรน่าสนใจกันบ้างครับ
ไปเลยค่ะ
เอเชียทีค เดอะริเวอร์ฟรอนต์ภายใต้แนวคิด Festival Market and Living Museum แหล่งท่องเที่ยวและไลฟ์สไตล์ช้อปปิ้งริมแม่น้ำเจ้าพระยาที่ใหญ่ที่สุดในเอเชีย เป็นพื้นที่ซึ่งได้ออกแบบพร้อมด้วยองค์ประกอบหลากหลาย เพื่อรองรับและเติมเต็มความต้องการของนักท่องเที่ยว และคนหลากหลายกลุ่มได้อย่างครบครัน ในส่วนของงาน River Festival สองพัน สิบสี่ ก็ยังมีกิจกรรมการแสดงต่างๆ บนเวทีที่มาให้ความบันเทิง เคียงข้างวิวสวยๆของแม่น้ำเจ้าพระยา มีอาหารโบราณทั้งไทยและตะวันตก รวมไปถึงโชว์การละเล่นแบบเทศกาลงานวัด
โห ถือว่าสุดยอดเลยนะคะ ไม่เคยมางานลอยกระทงที่ไหนที่จัดได้ยิ่งใหญ่อลังการขนาดนี้มาก่อน
อืมนะถ้าใครสนใจนะครับผมมากันได้วันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ หก พฤศจิกายนนะเวลาประมาณ สี่โมงเย็นยาวจนถึง ห้าทุ่มนะครับผมและที่สำคัญเนี่ยงานจัดกัน หก วัน หก คืนกันเลยทีเดียว
ค่ะ วันนี้หมดเวลาของเราสองคนแล้วนะ ขอตัวไปรำวงกันค่ะ
อ่าไปดีกว่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ